สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆ ท่าน หลายๆ คำถามที่ส่งมาหา ผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 24 เกิดวันที่ 24 ตุลาคม 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้วันไหนค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 24 ตุลาคม 2508 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปี ในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ ค่ะ 24 ตุลาคม 2508 ครับ สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนตุลาคม 2568 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา 24 ตุลาคม 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีค่ะ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน หรือกรณีผู้สูงอายุย้ายภูมิลำเนา ย้ายอย่างไรจะได้รับเบี้ยยังชีพอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ